เพราะว่ามันมี5 ขวด
อันนี้สองเนาะ ก็อันนี้สอง
ลำไยลูกขนาดไหนแล้วครับ
จะขึ้นเบอร์3เบอร์2อะสองขา
อืม
ใกล้เคียง
ครับ ใกล้ได้เก็บแล้วเนาะ
ได้
อยู่ที่ไหนนะครับสวนลำไย
อยู่ในเตาเรา
ดอยเต่า
อยู่ในเตา
<laughs> นี่ขับรถมาจากดอยเต่าเลยเหรอ
อืมอยู่เนี่ยกันของลุงเลิศอะเหรอ
อ๋อครับผม เคยใช้ยังครับเนี่ย
ใช้แล้วถามน้องไป <laughs> เอาไปหลายชุดแล้วเนี่ย
เป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
พี่ต้องไปถามมึงดู
ใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ใช้แล้วดีล่ะ มันหันผล ติดตาเท่าไหร่เนาะ
2,500
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ใส่ยางละ200นะน้อง
ใช่ค่ะ อย่างละ200ซีซีนะคะ อันนี้200ซีซีอันนี้200ซีซี
ลูกค้ามาซื้อแต่เช้าเลยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับก่อน
พี่เลิศใช้กี่รอบแล้วครับเนี่ย
รอบที่สามแล้วครับ
รอบสาม
ครับผม
มันดียังไงถึงได้ติดใจใช้ตลอด
ครับ เพราะว่ามันดีมันเห็นหันตั้นตาแล้วครับอาทิตย์ก็หันแล้วครับ
ได้ผลลัพธ์ที่ดีทันตาเลยใช่ไหม
ครับดีทันตาครับ
ครับอาทิตย์สองอาทิตย์เห็นผลแล้ว
ครับผม
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับอุ้ยตัวเล็ก
ครับผม
<laughs> มาแล้ว